วันนี้เราจะมานึ่งปลาไอ้ใส่ขิงลงไปนะเพื่อนนะเขาเรียกว่า น้ำมันงา น้ำมันหอย ลงไปอันนี้กะดูตามใจชอบนะครับซอสฝาเขียวลงไปนะครับนี่นี่ซีอิ๊วขาวลงไปทำน้ำราด เราจะมานึ่ง ซีอิ๊วปลานิลนะครับวันนี้โอ้โหวันนี้ออกอาหารจีนเลยนะเพื่อนนะตามด้วยพริกไทยนะครับเพิ่มความเผ็ดโอ้โห นี่ครับเคี่ยวไปเลยครับเคี่ยวให้ได้แบบนี้นะเพื่อนนะ นี่ละลายเข้าไปผักลงไปเลยนะครับนี่นะเพื่อนๆนะผัด ผัดได้ที่แล้วนะเพื่อนนะนี่ ตักเลยนะเพื่อนนะเอาไปโรดเนี่ยราดในตัวปลานะเพื่อนนะ นี่แล้วก็เอาน้ำเมื่อกี้เรามาราดเลยนะครับนี่ราดลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยผักที่เราผัดเมื่อกี้นะครับนี่โรยลงไปเลยนะเพื่อนนะโอ้โห โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆนะน่ากินไหมนี่โอ้โหเพื่อน นึ่งปลา ปลานิลซีอิ๊วนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหนี่นะเพื่อนๆนะ นี่โอ้โหเพื่อนนะ กับแกล้มมาได้กับข้าวดีนะครับวันนี้ออกอาหารจีนนะครับเพื่อนเพื่อนโอ้ คนทำก็ต้อง กินพุงนะครับเพื่อนๆนะ นี่พุงสวยๆใสเลยนะเพื่อนนะ นี่ ชิม อือหือ ทีเดียวเลยเพื่อนๆนะหอมอือหือ หอมกิมช่ายไอหอมขึ้นช่ายหอมไอขิงนะครับที่ซอยผัดลงไปนะเพื่อนนะ นี่ครับเพื่อนๆนะ นี่ชิ้นใหญ่ๆขาวๆเลยนะครับปลานิลก็อร่อยนะครับลองทำดูนะครับปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับวันนี้ออกอาหารจีนนะครับมากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆนะ อากาศร้อนๆเย็นๆได้กินขิงนะครับ นี่จะได้ไล่ลมไล่หวัดนะเพื่อนนะมากินข้าวด้วยกันครับ ปลานึ่ง ซีอิ๊ว ปลานิลนะครับเพื่อนๆสุดยอดเยี่ยมแจ๋ว